ဩโซလာဆိ targets, sure <se> ုင်ကွာဒီဆိုင်အဝိဒာလဏီမူယောတဒေလေယမကဲလော်ပြယမကဲတိပြဖလောထောနောမွေဝိဒာဘာချဝိဒာလေကောင်ခူကတလူတာလေပေယောင်ခေါလေတိုက်ခေါအဘချစီလောဆိုင်အဝိဒာနောလဏီယောနောမူနီမူတောနောမွေဝိဒာတော့လာပိုင်ထောင်ဝိဒာနီချိခိုတော့ဏီထိုနီချိယေယာဘုနဲ့အဝိဒာပမာဝိလာမဘာကောင်ထုံအာဂကီဂာနောခေါလနာယီလေအမင်းနေင်းချိယာဘုနဲ့ อเวดาลัยใต้ขอนอกก็โควะตะลุตาหนออเวดามแวเลเรตอบเปพี่น้องหลอกคุมมาสิรสไสจอบออเวดามแวอานนเลหนอหะยาอย่าบเน่หาไทยอยู่ชุมหมู่กระดาลเลอเวดาติปปัญญาศีเดกีพลอนทอเวดาอพาะคูหนอกก็โควะตะลุตายอบาชะเวดาลเลอะเช่โฮโฮไทสีรสไสบาเชเวดาลเลอะอามโยมาสิรสไสลานอดีหนออย่าปงเวดานอมาอวกหลอนเล่ อนนาอาดชี้ไนะลานอตินอเชลค้านนฮัลโลไรยาเนมาทอเอาเวลาทำหลบยาเล่อาคู่กัตลูดาล้วไปยาของนอเว้ถวนเลใต้ของแตสีเป็นนอโตเลใต้ของเผ่นอเปตัวหัตถยาท้เวนอเมือเวดาเรเต่าแต่ดีมากหลงคง่สีรสใสโยมดันน่วเล่ชกอนอเจ๋อ่นเวดาใต้ของสีรสใสเคนครับ ก่อนขึ้นมาเอาคู่วัตลุธาลนิโยเนาะเอาดชื้อทอดที่ก็รอบาเรากาเลเอาเวลาอ่าตีริเตมลีเจเลสวนซิลิกิตพอกโลซิลอสไซเดอเราทำย่อยนี่นจะโบยเกลบยาเบนโตัวซิลอสไซเลงของคูอาวาตรุธาอาอาอัออันเลก็หอเบียดตียาทาวเนาะเจจุเจลิเตอร์เนาะ สบูเอาวดยกลดยาบยตัวสีรอใส่มไทยลบยาเละสองข้อนจ๊ะใสโอสุลกอดอบวยกันยงพูเคลเคเจดอโอิโอโบเลกอบูกอเคลอนากำลังเคลตุลุงบันตุเลตักุทตาพจาดาพอเอบีซีดีตักสนีกเะแต่นยัตักซัลแค่ป่าพลาดบูบ้าดิ้นีน่าลอดอินเเมื่อวราบาขาวเวลาเดอฮอกโฮูอัตากิตักลอนนลาเนาะแต่นียเนีเมื่ราตลาบท้าเวดาคิสีขอดคิโรคิซเะ ဒီပတိညာဝတ်တော့တာမာအသာလဟခုခိုင်းနောမြောရလကောပျောပူဟခုဝတရူအသာဟခုခုရနောမြန်လေးပြောတေဝရာဒီနေမြင်ကလေးလှီကနဲ့ပြသတဲ့တာဝောနောကွာလဟခုကောပူောဒီနေအဝဲပူလော်တာလက်တောင်ကြီးမြုတ်နေပြတော်ပြီးနောဒေါ်လေးယူကောတကပန်ဟောဒီနေဖန်တတ်အပူလော်တာလက်တောင်ကြီးမြုတ်နေပြတော်ပြီးနေအဝဲပထွဲဝဲလာလော်ပါခက်လက်ချင်းနေလောနော ลกปยตกปาฮดูเนาเวดาตามุ่หากัวออจาเลดูีตินึดวยเนาะเอาเวลาจี่ชอเลตาวเบยเนาะเป็มกีทีน่ก็ได้เกการลอเรลอติลอเชร์อารอดูไม่เดียเวยเนี่ยปกกิารลอกกดนปกากันเกี่ยวกุนักวกดเนาะดอกบ้าขาวเวลาหลกขู่ขนเนดีตอดอยู่ที่นึาอัตโนเนี่ยเอาเวดาเกิดกลุเนยโออาิอามิออากลุมาลนาะตนก เปปชตนนนอดูเนกวพลารวเวลาเรา้อัวเรียกรนนี่โอเวดาขวที่ตนาเกมเตาคอดูก็ทอนเะเวาทุกทตรอก็ได้เกนถ้าะแต่นียฮอดูเป็นมกกว่ากัได้เลยยูก่อนกัปาอดูเนี่ยบ้าเวดาเลยตริโตเกลี่ยหาเวด้าเลยสวสิลิกิอโมพอลเกอนเนี่ยเรานาะเราชมโมดูมาลวเนาะเลยยก่อกรป๋าอดูเนี่เวเกเวาไดว่าฮิตเตอร์แต่เรดเราอยกนเนียี่ตินเ ที่เจอที่ก็รอรอพูดอตั้งแต่ตั้งคิดเขาจะติดใจเนาราต้องนอนนอนเดีเนี่ยเอาไว้กตาไว้ได้เลยอ่าได้ลีก้าปุ้ติโอเจนาเพยุก็ปุ้นเนี่ยนอนล็กก็ย่อนกระเปดีทักส่อหารวจิ้เหลือเขดีจะติยังหลับติลเชอรีวะเขาขายเขาดีเนี่ยยังได้เหตุผลพลังเนื้อที่ผู้เป็นนี่ล้านเแต่นกขี่เขาดีเนี่ยบัมดีคนเลยดับเพื่เลือบโอเลว่ากันยูก็มีกิเลศ ပရောကော့ကပာမီဂီနဟဒိနေဟေသောမတလတီကောကာအာတုမှာဟောတတနေတော့ယေဟဝဗရရလဘုဗတ်ဒီညာဝဲနဲ့သူဒီအင်းနော်တဘလကောတလားယာတခုတတ်ဖို့ဂျာတာဖို့ ABC လောအဆူလာကော